สวัสดีครับ พบกับรายการ PlayfulRide นะครับ ผมนัทนะครับกับกิตนะครับ วันนี้เป็นตากล้องเนาะ
สับกันพี่
สับกันสับกันนะครับ วันนี้กิตอาจจะรู้สึกว่าไม่ถนัดกับตัวนี้นะครับพอดีทางทางขับโมโตนะครับ หรือทางโมโตกรุ๊ปเราเนี่ยมี เอ่อตัวหนึ่งที่พิเศษจอดอยู่นะครับ อันนี้เป็นรถของทางเฮียเจ้าของนะครับ เป็นตัว limited ของ YAMAHA นะครับ รุ่น เอส อาร์ นะครับ คือจริงๆ เอส อาร์ เนี่ย ต้องบอกก่อนว่ามันคือรถรุ่นที่ต้องเรียกเป็นตำนานเลยนะ
ครับ
เราเรารอบกิจเองเนี่ย
ได้ยินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละเอสอาร์
ได้ได้ยินมานานแล้วเนาะ
เอส อาร์ ตั้งแต่ที่ว่าไม่ใช่รถที่ขายในศูนย์ YAMAHA
อ่ะ
อืมตั้งแต่แบบเขาเรียกอินวอยป่ะพี่
นะครับ ใช่ใช่ตั้งแต่เป็นรถรถสมัยอินวอยจริงๆ ถ้าใครเล่นรถสิบยี่สิบปีขึ้นไปเนาะก็ก็จะ
ครับ
คุ้นเคยกับรถรุ่นนี้ แต่บางคนก็อาจจะไม่รู้จักเลยได้ยินมานานแล้ว เอส อาร์ นะครับ
อืม
มันดีมันดังยังไงนะครับต้องบอกว่าถ้าถ้าพูดถึงเนี่ยรถบิ๊กไบค์สมัยก่อนอย่าง ของ YAMAHA นะครับ คนอาจจะไม่ค่อยรู้จัก คนอาจจะไม่รู้จักพวก
คาวานะ
Honda คาวาอะไรพวกนี้นะครับ อย่างอย่างสปอร์ตของ YAMAHA เนี่ยถ้าถ้ายุคก่อนนะ ไม่ใช่ยุคนี้นะ เอ่อก็คนก่อนที่จะมี อาร์ วัน อีกนะครับถามกิจรู้จักไหม
อืม
ตระกูลไหน
ถ้า YAMAHA ฝั่งฝั่งบิ๊กไบค์ YAMAHA รู้จักแต่ อาร์ วัน อย่างเดียว
ใช่
แค่นั้น
ใช่
แค่นั้นเลยพี่
นะครับ ถ้าเป็นก่อนหน้านั้นเนี่ยอย่างอย่างถ้าเป็น Honda คนก็จะรู้จักอย่างพวก เอ็น ซี
อืม
พวก ซี บี อาร์ อาร์ วี เอฟ วี เอฟ อาร์ ถ้าเป็น YAMAHA เนี่ยคนจะไม่โชว์อย่างอย่างตัว เอส แซด อาร์ นะครับ อย่างเป็น Sport Touring ก็จะมีดังๆ ก็เป็นพวก เอฟ เจ อาร์
อืม
นะครับ หรือว่าจะเป็นแม้แต่ Cruiser เองนะครับ Cruiser เองอย่าง
อืม
Dragstar เนี่ยคนก็อาจจะรู้จักน้อย ผมว่าคนหลายคนชื่นชอบแม้แม้แต่คนเล่นรถยุคใหม่เองนะก็ชอบในตำนานของ เอส อาร์ นะครับ แล้วตัวนี้มันพิเศษยังไงนะครับ ต้องบอกก่อนว่า เอส อาร์ ตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวครบรอบ สี่สิบ ปีของรุ่น
อืม
เอส อาร์ สี่ร้อย นะครับดูที่เพจตรงนี้ ดูที่เพจ อ่าอันนี้เวอร์ซารีนะครับเขาเขียนว่า since นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ
มันเขียนว่า The Big Single
Big Single นะครับ Big Single ก็คือ
ลูกสูบเดียว
รถลูกสูบเดียวและแถมลูกสูบใหญ่ด้วยนะครับ เอ่อ เอส อาร์ สี่ร้อย เนี่ยครับกำเนิดมานะครับตอน หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ แปลว่าครบรอบ สี่สิบ ปีเนี่ยจริงๆ ตัวนี้มันเป็นโมเดล สองพันสิบแปด
ครับ
หนึ่งครบรอบ สิบ ปีว่าปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ละ
อืม
นะครับ แต่ว่าตระกูล เอส อาร์ จริงๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากตัว สี่ร้อย มาก่อน มันเริ่มจากตัว ห้าร้อย นะครับเขาออกตัว ห้าร้อย มาก่อน ตัว สี่ร้อย เนี่ยคลาสเล็กกว่าเนี่ยออกมาทีหลัง
อืม
นะครับเขาถึงได้นับตัวนับตัว สี่ร้อย เนี่ยว่าครบ สี่สิบ ปีหลายคนบอกว่าเปิด
อืม
เอส อาร์ มีตั้งแต่ปี เจ็ดห้า แล้วนะครับทางนั้นมันตัว ห้าร้อย นะครับเขาเลยนับแบบนี้ แล้วก็ ต้องบอกว่า เอส อาร์ เนี่ย นึกภาพมันเหมือนจระเข้ นะครับวิวัฒนาการของมันนะครับตั้งแต่
อืม
เริ่มกำเนิดขึ้นมานะครับจนถึงทุกวันนี้คือเปลี่ยนแปลงไปน้อยมาก นะครับมันเหมือนจระเข้เลยที่ตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ยันทุกวันนี้ก็เปลี่ยนมานิดเดียวเอง
อืม
นะครับคือผมนี่นี่คือผมเปรียบเทียบแบบนี้นะครับแถมมันเป็นโมเดลที่ยังคงรูปลักษณ์เดิมไว้และยังขายดี
ครับ
และเป็นที่นิยมอยู่ นะครับ ถ้าคนสมัยเล่นยุครถอินวอยที่นำเข้าประกอบมานะ
อ่า
ช่วงแรกๆคนไทยไม่เล่นนะตัวนี้
อืม
คือเอารถค่อนเข้ามาเนี่ยคันละหมื่นสองหมื่นนะครับ พอเริ่มนิยมราคาจะเริ่ม up ขึ้นมาแต่ก็เหมือนรถติดตู้ เอส อาร์ นะครับรถติดตู้ก็คือคนจะนิยมรถสปอร์ตซะมากกว่ากับรถ cruiser นะครับแต่ตัวนี้ติดตู้มา
อืม
คนก็เอามาประกอบขี่เล่นกัน จนมันเริ่มดังเริ่มฮิตราคาก็เริ่มสูงขึ้น
อืม
นะครับนี่คือประวัติคร่าวๆของตัว เอส อาร์ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ครบรอบ สี่สิบ ปีนะครับ
เฮ้ยตัวนี้มันพิเศษใช่ไหมพี่
ใช่พิเศษ จะสังเกตว่านะครับ run number เนี่ยตัวนี้จะเป็นคันที่ แปดสิบเก้า สองร้อยสี่สิบ นี่คือเฉพาะ ขายในประเทศไทย สองร้อยสี่สิบ คันพูดง่ายในไทยมี สองร้อยสี่สิบ คัน และตอนที่เปิดให้จองจำหน่ายเนี่ย ตัวนี้เกลี้ยงไม่เหลือ
อืม
นะคือถ้าคนชอบแล้วคนมีเงินพูดตรงว่าก็เอาอยู่แล้วนะครับส่วนส่วนรอบโลกรู้สึกจะผลิตประมาณห้าร้อยคัน นะครับก็คือตัวนี้เลยเป็นเป็นตัว limited นะครับสี
ผมเห็น ผมเห็นนี่สีสีนี่พิเศษป่ะพี่สีนี้
เขาเรียก Sunburst เนี่ยนะครับ คือถ้าคนเล่น กีตาร์
ครับ
นะครับหรือเล่นเป็นพวกเครื่องดนตรีของ YAMAHA เนี่ย
อืม
จะคุ้นชินมากสี Sunburst
อ่า
เพราะลายกีตาร์เลย
ใช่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 
ใช่ไหม หรือว่ากีตาร์ยี่ห้ออื่นก็มีสีนี้
เอาไปทำเอาสีนี้ไปทำเหมือนกัน
ใช่เป็นสี Sunburst นะครับก็คือเป็นพระอาทิตย์ที่กำลัง ชดช่วงชัชวาลนะครับ
อื้อหือ
พระอาทิตย์แบบ
เหมือนธงญี่ปุ่นนะ
ใช่พระอาทิตย์เพลิงนะครับก็เป็นสีที่เป็นสีพิเศษนะครับมันก็จะเป็นออกหน้าเหมือนสีเหลือง
อืม ครับ
สีเหลืองสีส้มเหมือนแบบแสงมันกระจายนะ
อ่า
ก็ถือว่า ทำออกมาได้สวยนะครับ
อย่างนี้ตัวตัวนี้ครับมันผมเห็นรถที่พี่บอกว่ามันอย่างกับจระเข้ที่อยู่มานานเนี่ยมันมีอะไรที่
อืม
มันเอาเทคโนโลยีเก่ามาใช้ในปัจจุบันบ้างอะพี่ที่มันแตกต่างจากรถทั่วๆไปอะ
คือเครื่องบล็อกเนี้ยเขาเอามาจากตระกูลของรถ Enduro นะครับ Enduro ของ
อือฮึ
YAMAHA ก่อนหน้านั้นก็คือพวกตระกูล เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ อาร์ ห้าร้อย จะใช้เครื่องเป็นเครื่องสูบเดียวนะครับสูบเดียวหรือสูบใหญ่นะครับแล้วก็ระบายความร้อนด้วยอากาศ เครื่องตัวนี้เนี่ยใช้มานานมาก นะครับนานมากตั้งแต่สมัยอย่างบอก สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ย
อืม
เครื่องหน้าตาแบบนี้เลยนะครับแทบไม่เปลี่ยนแปลงอะไรจะเปลี่ยนก็จากเมื่อก่อนจะใช้คาร์บูเรเตอร์
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ปรับมาเป็นหัวฉีดแล้ว
ก็คือก็คือเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่ใส่เข้าไป
ใช่ก็คือพัฒนาดีขึ้นนะครับแล้วก็มีปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยแต่จริงๆ จุดที่พัฒนาเนี่ยเขาพัฒนามาเขาบอกว่าประมาณยี่สิบกว่าครั้งนะ
อืม
แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนในพื้นฐานหลัก
ก็คือภายนอกก็ยังคงเป็น
ใช่
เอส อาร์ อยู่
หลักๆก็คือตัวแชสซีแชสซีเครื่องยนต์อะไรพวกนี้เป็นเหมือนเดิมนะครับตัวถังตัวอะไรจะเปลี่ยนแบบนิดหน่อย
อืม
นะครับแล้วก็อย่างเมื่อรถรถตัวแรกๆเนี่ยจะเป็น ดรัมเบรกหน้าอยู่เลย แล้วเมื่อก่อนดิสเบรกยังอาจจะไม่มียังไม่นิยมและราคาแพงนะครับ
อืม ครับ
ก็ใช้เป็นดรัมเบรกหน้าหลังไอตัวเนี้ยนะครับ มันด้วยความที่เป็นตัวใหม่เนี่ยมันก็ใช้ดิสเบรกอะนะครับ นี่คือพัฒนาให้มันดีขึ้นง่ายๆหัวฉีดแน่นอนมันจ่ายน้ำมันได้ดีกว่า
ครับ
ได้ได้แม่นยำกว่า มันก็ได้เรื่องความประหยัดกับ performance นะครับเครื่องยนต์มัน สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี
อืม
นะครับ แต่แรงม้าไม่ได้เยอะประมาณ ยี่สิบ กว่าตัว
อืม
ถ้าพูดถึง สี่ร้อย เดี๋ยวนี้แรงม้าโดดกัน สามสิบ กว่าถึง สี่สิบแล้วนะ
ใช่ครับสามสิบห้าสี่สิบประมาณนี้แถวๆนี้
อ่า คนอาจจะบ่นว่าเครื่อง สี่ร้อย แรงม้าขนาดนี้ อาจจะไม่แรงไม่คุ้ม แต่จริงๆแล้วคนที่ชอบรถสไตล์คลาสสิก
ครับ
ไม่ได้คาดหวังแรงม้าขนาดนั้นอยู่แล้ว
เขาซื้อคนเขาซื้ออดีตกลับมา
ใช่ซื้อดีแล้วก็คือส่วนมากนะไม่ได้ไปหวดกันความเร็วร้อยกว่ากว่าร้อยปลายๆแบบนี้นะครับเขาต้องการ
อืม
feeling ของมันมากกว่านะครับ
ครับ
แล้วก็ความขี่สบาย แล้วก็ข้อดีของเครื่องพวกนี้คือมันไม่จุกจิก เพราะมันพิสูจน์ตัวเองมา สี่สิบ ปีแล้ว
อืมครับผม
นะครับว่ามันทนทาน
แต่ว่าผมไม่น่าใช่สี่สิบปีนะอย่างพี่บอกว่ามันก่อนสี่สิบปีอีกอะ
สี่สิบปีอีกนะครับ
ก็คือเครื่องบล็อกนี้
เครื่องห้าร้อย
อืม
เครื่องห้าร้อยคือห้าร้อยกับตัวนี้นะครับ คือพื้นฐานเหมือนกันแตกต่างที่ระยะชัก นะครับ ระยะชักมันไม่เท่ากันระยะชักไม่เท่ากันก็ซีซีก็ลดลงนะครับ
อืม
ก็ทำให้ตัวนี้ก็เป็นค่อนข้างเป็นที่นิยม คนก็นิยมตัว สี่ร้อย แต่คนไทยก็ส่วนมากใครมี สี่ร้อย ก็พยายามจะหา ห้าร้อย มาใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่อยากให้ทำความรู้จักกับรถตระกูลนี้แล้วกัน นี่นี่คือจุดที่หลายคนจะงงก็คือ สังเกตตรงนี้ นี่คือฝาเติมน้ำมันเครื่อง
เฮ้ยมันมันไม่ใช่น้ำมันน้ำมันเชื้อเพลิงนะ
ไม่ใช่เชื้อเพลิง นี่คือฝาเติมน้ำมันเครื่อง มันจะเขียนว่า motor oil นะครับ นี่ อ่านี่เห็นไหมครับ
อ๋อไม่มีตาแมว
อ่า ตรงนี้นี่ไง มีมีก้านวัดอยู่
อ่าแต่มันไม่ใช้ตาแมวเหมือนสมัยนี้
ใช่ เวลาที่เราเติมน้ำมันเครื่องนะครับ เวลา service เนี่ย
ฮะ
เราจะเติมตรงนี้แต่คนเขาเติมตรงนี้มันไปไหน
อ๋อ
YAMAHA เอส อาร์ นี่คือเอกลักษณ์เลยนะครับที่
เอกลักษณ์อันนี้คือจุดเด่น
ที่ที่รถค่ายอื่นไม่ทำ
ไม่เขาไม่ทำกัน
เขาเขาไม่ทำกัน คือน้ำมันเครื่องเนี่ยมันอยู่มันจะอยู่ในตัวแชสซีหรือตัวเฟรมรถ
โอ้โห
อย่างเงี้ยเห็นไหมท่อนนี้จะใหญ่มาก
ครับ
เขาจะเอาตัวเฟรมเนี่ยใส่น้ำมันเครื่องไว้ เพื่อให้เฟรมเนี่ยทำหน้าที่เป็น oil cooler
อ๋อ
อ่าเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเฟรมโลหะใช่ไหมมันจะสามารถช่วยระบายความร้อนตัวจากตัวเฟรมได้
ครับ อืม
แล้วมันจะไหลลงตรงนี้ด้วย
เอ้ยนี่คือน้ำมันเครื่องมีหมดเลยเหรอพี่ในนี้
ใช่จะมีในนี้สังเกตตรงนี้จะเป็นรู drain น้ำมัน เห็นไหมครับ
อืม
ตรงนี้สามารถ drain น้ำมันเครื่องออกได้ แล้วก็
อื ม
จะมา มีสายน้ำมันต่อเข้าไปที่เครื่องมันก็จะวนอยู่ นะครับทางระบบแบบนี้นะครับ อย่างนี้เขาอาจจะเรียกว่าระบบไดซ้ำนะครับอย่างที่เราคุ้นชินเนี่ยก็คือระบบน้ำมันเครื่องอยู่ในอ่างแท้งตัวเดียว
อืม ก็คือแข็งมันจะใหญ่ถ้าเป็นรถสมัยใหม่
ใช่ ใช่ไดซ้ำก็คือจะมีอ่างน้ำมันเครื่องแยกแยกไปก็ใช้รถใช้กับรถหลายๆรุ่นทางยุโรปก็ใช้กันเยอะนะครับ
อืม ครับ
แบบนี้ ข้อดีก็คือหลักๆเลยนะครับ ก็คือทำให้เฟรมเนี่ยช่วยเป็นตัวระบายความร้อนสังเกตเขาก็เลยไม่ใส่ oil ยกเว้นพวกแต่งซิ่งก็เอาไปใส่ oil เพิ่ม
อืม
นะครับอ่านี่นี่คือเอกลักษณ์เลยนะครับที่หลายคนอาจจะไม่ทราบ
ครับ
นะครับโอเคเครื่องยนต์นะครับเป็นที่ระบายความร้อนนะครับสังเกตลูกยางตรงนี้ อ่าแล้วก็ นี่ลูกยางแล้วแล้วระหว่างคีบแบบนี้นะครับก็บอกว่าเพื่อช่วยลดเสียงเสียงก้องเสียงสะท้อนจากตัวเครื่องยนต์
เออใช่ อืม โอ้โหใส่ใจสุด
นะครับ เพราะว่าเพราะว่าลูกสูบมันใหญ่แล้วนึกภาพมันเป็นเป็นเครื่องที่ชักยาวชักยาวคือระยะชักสูง
ๆครับ อืม
นะครับมันไม่ได้ให้รอบที่สูงแต่มันให้แรงบิดที่สูงถ้าใครเคยขี่ เอส อาร์ ก็จะรู้เลยว่า มันค่อนข้างสั่นนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเอกลักษณ์นะส่วนเครื่องยนต์นะไม่ได้มีไดสตาร์ท
อืม
นะครับนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของ YAMAHA เอสอาร์
นี่
อีกจุดหนึ่ง
อันนี้เป็น คันสตาร์ทเท้า
นี่คันสตาร์ทเท้า
ไม่มีสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าเท่านั้น
ต้องบอกว่าคนไม่เคยสตาร์ทกับรถรถลูกสูบใหญ่ๆขนาดนี้ค่อนข้างสตาร์ทยากมันมีวิธีอยู่นะครับแต่นี่ตรงนี้ก่อนเรามาที่นี้ก่อน
อืม เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เบรกหลังใช่ไหมพี่
นี่ไม่ใช่ฉีดน็อตนะ
ไม่ไอ้ไอ้เหมือนสตันอะ
รถรถสตาร์ทรถสตาร์ทไม่ใช่นะไม่ใช่เบรกเสริมตัวนี้เป็นตัวยกวาล์วมีมา ตั้งแต่ เอส อาร์ ตัวเก่าแล้ว ถามว่าทำไมต้องยกวาล์วนะครับอ่าตรงนี้เวลาที่เราบีบเนี่ยมันจะไปช่วยยกวาล์วให้ลอยขึ้นมานะครับเพื่ออะไรนะครับ สังเกตอีกจุดหนึ่งนี่คือเอกลักษณ์ของ เอส อาร์ เหมือนกันนะครับสังเกตมันจะมีจุดดู mark ตรงนี้ นะครับ for kick start นะครับเขาเขียนไว้จุดดู mark เนี้ยไว้ทำอะไรนะครับ เขาให้เราเนี่ยนะครับ กดคันสตาร์ทแบบนี้เนี่ยกดคันสตาร์ท
อืม
อันนี้ผมกดคันสตาร์ทอยู่นะอ่ากดคันสตาร์ทนะครับเพื่อหมุนให้ mark เนี่ยมันมาตรงกับจุดช่องตรงนี้
อืม
นะครับแต่เวลาที่ เราดันไปเนี่ยแล้วรถมันเข้าสู่จังหวะอัด
อืม
มันจะกดยาก
ครับ
อ่าถ้าเรายกวาล์วช่วยนี่ผมบีบยกวาล์วที่นิ้วปุ๊บนะครับรถกำลังอัดเนี่ย
อืม
นะครับมันจะถูก ปล่อยออก
อืม
เพราะว่าเรายกวาล์วขึ้นแล้วนะครับเราก็จะหมุนได้ง่ายเนี่ย
อ๋อ
mark มันก็จะเราสามารถหมุนให้มันมาตรงกับเนี่ยมันตรงแล้วผมหมุนนี้ให้ดูอีกรอบนึง ปึ๊บ เวลาเราใช้เท้าถีบมันจะเบามากนะครับเวลาที่เรายกวาล์วช่วยนี่นี่ mark มาแล้วนะครับอันนี้ mark ตรงแล้วอาจจะส่องไม่เห็น
ครับ
มันจะเป็น หัวโลหะอยู่ที่ตัว cam นะครับ พอมันมาตรงปุ๊บนะครับวิธีสตาร์ทง่ายๆเลยไม่ต้องยกวาล์วแล้วคราวนี้ นะครับให้ยกคันสตาร์ทขึ้นมาให้สุด นะครับ แล้วเหยียบลงไปให้สุดนั่นคือมันจะสตาร์ทได้ง่าย นะเพราะมันอยู่ในจังหวะที่เหมาะสมนะครับถ้าไม่ตั้ง
อืม
mark สตาร์ทได้ไหมคือมือเก่าๆเขาสตาร์ทได้แต่คุณต้องพยายามหน่อยคุณต้องรู้จังหวะรถตัวเองแต่ถ้าวิธีง่ายๆที่ เอส อาร์ เขาแนะนำเลยนะ ก็คือ บีบ ตัวยกวาล์วนะครับตั้ง
อืม ครับ
mark ให้ตรงตรงนี้ปล่อยคันสตาร์ทขึ้นมาให้สุดนะครับแล้วเหยียบลงไปเลยครั้งหนึ่งมันจะติดเลย ยิ่งรถหัวฉีดยิ่งติดง่าย
อืม
นะครับอ่ะนี่คือเอกลักษณ์ของ เอส อาร์ ซึ่งเนี่ย detail พวกนี้ถามว่ารถสมัยเนี้ย เวลากิจจะสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ไปไง
เนาะมีกุญแจ
เปิดเซอร์วิงแจกดชีด
กดเรียบร้อย
บางบางรุ่นให้บีบคลัตช์ ใช่ไหมคือมันง่ายนะแต่ถามว่า
อ่า
เอส อาร์ มันค่อนข้างยุ่งยากนะ
ครับ
แต่ถามนี่มันคือเอกลักษณ์แล้วมันคือเสน่ห์ของ เอส อาร์ แล้วคนอื่นจะชอบเล่นกันโดยเฉพาะวัยรุ่นนะ
อืม
วัยรุ่นจะชอบ เอส อาร์ มาก นะครับเพราะมันมันเท่นะแล้วมันมีเอกลักษณ์ ที่ที่แบบว่า คือไม่มีใครเหมือนอะ
ครับ
เคยเห็นรถที่มีระบบแบบนี้ นะ <laughs> ครับไม่มีนะครับ
น่าจะเป็นระบบเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วที่เขาใช้กัน
ใช่ครับ
แต่ว่า YAMAHA อ่ะเขาก็ยังคง เอ่อเอกลักษณ์ไอ้จุดเนี้ยเอาไว้ให้อยู่จนถึงปีปี
ใช่
สองพันสิบแปด ของรุ่นนี้ที่มันออกมา
ใช่ใช่
พูดถึงปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ยังมีอยู่
คือคือมันแสดงให้เห็นว่าเขาเจ๋งจริงๆนะ
อืม
ยังใช้ระบบเดิม
ครับ
นะครับและยังขายได้อยู่นะครับทำมาเท่าไหร่ก็ขายขายหมด
อืม ครับ
นะครับซึ่งซึ่งผมบอกเลยว่า เขาพิสูจน์ตัวเองมาแบบหลายสิบปีมากว่ามัน work จริงๆนะครับแล้วก็ถามว่าคู่แข่งมีไหมนะครับคู่แข่งอย่างสมัยก่อนเนี่ยรถสูบเดียวอย่าง
ครับผม
Honda ก็แน่นอนมันต้องทำรถสูบเดียว
ครับ
สี่ร้อย ออกมาก็ออกเป็น Clubman นะครับใน
อืม
ทรงมันจะเหมือนถ้า บี เอส เอ อ่ะน่าจะนึกออกนะครับทรงมันจะเหมือนรถคาเฟ่ที่เป็นสไตล์ รถแข่งสมัยก่อนถังมันจะยาวๆหน่อยมันจะไม่เหมือนเอสอาร์หน้าตามันก็จะแตกต่างกันนะครับเอ๊ะแต่ตัว
อืมใช่ครับ
Clubman เนี่ย เกล็ดเล็กนิดนึงนะครับ สังเกตว่า Clubman จะมีท่อออกสองสองท่อ
อ่า
อ่าคนก็จะเข้าใจว่ามันสองรถสองสูบนะครับจริงๆแล้วมันสูบเดียวเหมือนตัว
อ่า
เอส อาร์ เนี่ย
อืม
นะครับแต่ว่า นะครับมันจะออกสองท่อมาจากตัวเสื้อเลย นะครับแบบนั้น นี่นี่คือก็นั่นก็คือคู่แข่งนะครับ ส่วนจุดอื่นนะครับมันก็พัฒนามาอย่างที่บอกระบบเบรกนะครับระบบเบรกเปลี่ยนจากดรัมเบรกก็จะเป็นตัว ดิสเบรก
อือฮึ
นะครับจะเปลี่ยนตัว ล้อนะครับเป็นอลูมิเนียมที่แข็งแรงขึ้น
ครับ
นอกนั้นนะครับจุดอื่นเนี่ย จะเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมอืม
นะครับถ้าถ้าไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเรามี พวก detail ไฟท้ายท้ายอะไรเล็กน้อยที่เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ตัว สี่สิบ ปี นะ
อันนี้คือตัวพิเศษ อันนี้อันนี้คือตัวพิเศษ
ตัว ตัวสี่สิบปีของของ
เฉพาะตัวนี้เท่านั้น
เอส อาร์ เนี่ยนะครับ นอกจากตรงนี้ที่มีเพจแล้วเนี่ยมันจะมีที่เรือนไมล์มันจะเขียน สี่สิบ ปีด้วย
อืม
นะครับซึ่ง ต้องบอกจริงๆว่ารถรถพวกรถ limited พวกนี้โดยมากคนไม่ค่อยเอาไปขี่หรอก
เนี่ยสองโล
ใช่ครับ
สองโล
ไม่ค่อยเอาไปขี่หรอกเพราะว่าอะไรนะครับสมมุติเกิดอุบัติเหตุนะครับล้มขึ้นมา
เฮ้ย ใช่
คือ
ไม่มีอะไร
อย่าลืมว่าอะไรมัน limited เหมือนกันนะ
มันไม่มีขาแยกนะ
เออคือโอเคอาจจะสั่งได้แต่มันหายากนะเพราะว่าคุณจะมาซื้อไอ้พวกเพจสี่สิบปีเนี่ยไปใส่ในรถธรรมดาง่ายๆ YAMAHA เขาไม่ยอมอยู่แล้ว
ใช่ อืม เฮ้ย ไม่งั้นก็จะมี limited ทำไมอะ
ใช่ฉะนั้นคนที่ซื้อพวกรถ limited พวกนี้ไปเนี่ยมันมีคุณค่าพูดง่ายๆว่าถ้าถ้ามัน
ครับ
limited ขนาดนี้นะเก็บไว้สักยี่สิบสามสิบปี
อืม มันก็ยัง limited อยู่อะ
ราคามันต้องขึ้นแน่นอน
เฮ้ยแน่นอนพี่
เพราะเพราะเพราะมัน limited ไงนะครับ
ทุกค่ายนะ ไม่ใช่แค่ YAMAHA ทำนะ
แล้วยิ่งสภาพเดิมๆก็คือไม่ไม่เคยขี่ไม่เคยใช้งานเนี่ยแน่นอนมันเหมือนพระเครื่องนะครับมันเหมือนเหรียญอะไรก็ตามยิ่งถ้าไม่ใช้แล้วเก็บนานๆราคามันก็ต้องขึ้นแน่นอนเพราะว่า
ครับ อืม ครับ อืม
พอ demand มันมีนะครับแต่ของมันมีจำนวนจำกัดมันต้องแพงอยู่แล้ว
ไอ้อันนี้ผมมาเห็น อันนี้เรือนไมล์ครับ
ครับ
ยังใช้
อนาล็อก
อนาล็อก
ใช่ครับ นี่สาย
ยังเป็นเข็มหมุนเขาเรียกแล้วเขาเรียกระบบหมุน
นี่สายเลื่อนไมล์ นะครับ
เรือนไมล์
มันเป็นระบบเฟือง
โอ้โห
มันคือระบบเฟืองแบบ แบบว่า คือจริงๆเดี๋ยวนี้แทบไม่ใช้กันแล้วนะ
เฮ้ยแต่มันกุญแจอะ
นะ ครับ
มีระบบอะไรไม่รู้อะมาใหม่แต่คันนี้ไม่ได้เสียบแบตนะ
ครับ อืมไม่ได้เสียบแบตก็จะเป็นกุญแจ
เหมือน keyless เลยอะ
เป็นกุญไม่ใช่คีย์เลยมันจะเป็นกุญแจ shift
อ๋อกุญแจชิป
นะครับกุญแจอิมโม
อืม
นะครับที่ที่จะมีระบบอิมโมก็
ไอ้ไอ้ข้างล่างนี่คือเลขอะไรพี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ย
น่าน่าน่าจะเป็นเลขเลขใหม่นะครับเพราะมันจะปกติมันจะมี trip กับมีไมล์รวมไงสามารถ reset reset เป็นทริปได้
อืม
นะครับก็จับ
อ๋อเหมือนทิป A ทิป B
เออ trip A trip B อ่ะ
อืม
นะครับเพราะมา reset ตัวตัวนี้ได้ โอเคส่วนในภาพรวมก็จะเนี่ยครับก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยมากคือดีไซน์แล้ว
มีคัตออฟอันนี้เขามีอยู่แล้วป่ะพี่ตั้งแต่แรกแล้วป่ะ
ใช่มีตัวนี้ใช่ไหมครับ runoff ใช่ไหมครับมีปกติครับ
ใช่ ใช่ อืม
คือเมื่อก่อนก็เป็นลักษณะนี้แต่ตัวนี้จะดูดีกว่าสมัยก่อนนิดนึง นะเมื่อก่อนจะเป็นลักษณะเหล็กหล่อแบบนี้
อืม
คือมันดูถึกแข็งแรงมากแล้วก็ดีไซน์ยังแบบว่า คลาสสิกอะเนาะ อืม
อืม
ก็ ส่วนจุดอื่นเนาะ
อย่างนี้ผมเห็นดูท้ายนี่คำว่า YAMAHA เป็นเพจทอง
ครับ อ่าจะมาเพจทอง
อืม
มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ
ล้อสีทอง
ท่อ ท่อเนี่ยด้วย ด้วยมาตรฐานของ รถในยุคใหม่
ครับ
นะครับ มันเขาเรียกว่ามาตรฐานเสียมันสูงเนาะ
อืมพวกยูโรโฟ
ก็จะใส่ ใช่จะใส่ cat ใส่อะไรไปเพราะคนบอกว่า
อืม
YAMAHA อาจจะไม่เอาเอาเข้ามาแล้วคือไม่ใช่ว่าไม่ผลิตนะผลิตแต่มันจะไม่ผ่านมาตรฐานไอเสียเพราะต้องยอมรับว่าเครื่องมันเทคโนโลยีเก่า
อืม ใช่ครับ
นะครับลูกสูบมันก็ใหญ่การเผาไหม้มันการทำให้มันผ่านมาตรฐานไอเสียในรถยุคนี้ได้เนี่ยยากมาก นะครับแล้วท่อก็เป็นเอกลักษณ์ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยคนขี่ เอส อาร์ ท่อจะมีอยู่สองทรงท่อ tap
แถบ
ท่อ tap ที่มีแผ่น tap ใส่นะครับสามารถสามารถจูนเสียงตัวเองได้กับท่อไมโครโฟนท่อไมโครโฟนก็ทรงยาวๆนะครับ
อ่าอ่า ไม่มีปลาย
ใช่
เรียกว่าข้างในไม่มีอะไรเลย
ใช่ไมโครโฟนแล้วก็จะเป็นจะเป็นทรงนี้เสียงไม่ดังต่างกันมันดังบึ๊บบึ๊บบึ๊บลูกยาวๆนะซึ่งผมชอบมากนะสมัยก่อน
อืม คือฟังฟังแล้วรู้เลยว่านี่คือ เอส อาร์
ใช่คือเสียงแบบโอ้สูบใหญ่แล้วเดิน จูนคาบูเดินต่ำๆนะเสียงปับปับปับเวลาวิ่งเนี่ยสุดยอดมากนะนี่ก็คือเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่คนเล่น
ครับ อืม
เอส อาร์ เนี่ยนะครับชื่นชอบ
ครับผม
นะครับ โอเคก็
คร่าวๆ
คร่าวๆเนาะ
ของเอส
ภาพ
อาร์ ตัวนี้
ภาพรวมภาพรวมก็มีประมาณนี้นะครับก็ผมต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เป็นคนเชี่ยวชาญในเรื่อง
อืม
เอส อาร์ มากมายนะครับแต่คือเคยผ่านมือเคยเคยขี่มาบ้างนะครับก็ผมว่ารถรุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่
อืม
มีคุณค่าต้องบอกว่ามีคุณค่าแล้วก็ตำนานมันยาวนานนะครับ YAMAHA หลายคนอาจจะไปคุ้นชินกับรถรุ่นใหม่ๆเนาะ
อืม
แล้วก็จะมีสาวกของเขาอยู่แต่รถรุ่นเก่าแบบนี้ซึ่งหลายคนบอกว่าราคามันสูงไปไหม เปิดมา สองแสน กว่ายิ่งตัว limited สามแสนเนี่ย
อืม
นะ
สองหกปะ
ใช่ประมาณนั้น
จำไม่ผิดประมาณสองหก
อย่าง limited ก็ประมาณ สามแสน นิดๆ
อืม
คนบอกว่าโอ้โหเครื่องสี่ร้อยเทคโนโลยีเก่าขนาดนี้
อืม
นะครับแรงม้าก็น้อย ดรัมเบรกอยู่เลยนะครับแพงไปไหมราคานี้นะครับ
ครับ
ถามว่าถ้าคนชอบอ่ะ มันไม่แพง
ไม่แพงอะครับ
มันไม่แพงแล้วแล้วคือนึกภาพสมมุติเราอายุสักสี่สิบกว่าเมื่อสมัยเด็กๆเลยเห็นคนขี่ เอส อาร์ แล้ววันนี้มีเงินทำงานนะครับมีเงินใช้แบบว่าไม่เดือดร้อน มาเห็น เอส อาร์ อีกครั้งหนึ่ง ถามว่าเขาจะซื้อไว้ใช้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแพงสำหรับเขามันมีคุณค่าทางจิตใจนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เขาเรียกว่าแล้วแต่รสนิยมแล้วแต่ความชอบของคนนะครับเราว่ากันไม่ได้นะครับโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณทางขับโมโตนะขอบคุณเฮีย
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม พี่ป๊อป
ของโมโตกรุ๊ปมากเฮียป๊อปนะครับที่
อืม
ให้เรายืมรถมา รีวิวนะอาจจะ
จริงๆเราจะลองขี่ขี่ไม่ได้ไง
ใช่ว่าไม่ไม่ พี ดีไอเพราะเขาตั้งใจว่าจะไม่ขี่อยู่แล้ว
limited สุด ใช่ครับเขาเก็บสะสม
นะครับ ใช่ครับ
เขามีมังกี้รุ่นสะสมอีกหลายคันเลยนะ
เป็นฝูงนะเดี๋ยวไว้ถ่ายมาให้ดูด้วยนะให้เพื่อนๆดู
เป็นฝูงเอ อ
โอเคนะครับก็ฝากติดตามนะครับกด
ครับ
subscribe นะครับถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กันนิดนึง
อ่า
นะครับ
ถ้าใช่อ่ะ
ถ้าถ้าใช่กด love นั่นนะ <laughs> โอเคนะครับก็
ถ้าใช่กดแชร์ เดี๋ยวเว้ย เออ
ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็ติดตามกันนะครับอยากดูรถรุ่นอะไรนะครับสนใจหรือมีคำถามอะไรนะครับสอบถามหรือเขียนมาในคอมเมนต์ได้ติชมได้นะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับผม ครับสวัสดีครับ